ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายน้อยชื่อปุ๋ยฝ้าย อาศัยอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข ปุ๋ยฝ้ายเป็นกระต่ายที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่ปุ๋ยฝ้ายกำลังเล่นอยู่ในทุ่งหญ้า ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆ ปุ๋ยฝ้ายรีบวิ่งเข้าไปดู ก็พบกับกระรอกน้อยตัวหนึ่งกำลังนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ เป็นอะไรไปจ๊ะ กระรอกน้อย ทำไมถึงร้องไห้ ปุ๋ยฝ้ายถามด้วยความเป็นห่วง ฮือฮือ หนูทำลูกสนตกหายไปค่ะ มันกลิ้งหายเข้าไปในโพรงไม้ หนูพยายามจะเอื้อมมือเข้าไปหยิบแล้ว แต่ก็ไม่ถึง ฮือฮือ กระรอกน้อยตอบทั้งน้ำตา ปุ๋ยฝ้ายคิดอยู่ครู่หนึ่ง ไม่ต้องห่วงนะ กระรอกน้อย เดี๋ยวฉันช่วยเอง ปุ๋ยฝ้ายวิ่งไปตามเพื่อนๆในป่า ทั้งมดแดง จิ้งหรีด และหนอนน้อย ทุกคนต่างก็มาช่วยกันอย่างเต็มที่ พวกเราจะช่วยกระรอกน้อยยังไงดีนะ ปุ๋ยฝ้ายถาม มดแดงเสนอ พวกเรามดแดงตัวเล็กๆ จะเข้าไปในโพรงไม้ แล้วช่วยกันดันลูกสนออกมาให้เอง จิ้งหรีดเสริม ฉันจะคอยส่งเสียงให้กำลังใจพวกเธอเอง หนอนน้อยบอก ฉันจะคอยเคลียร์ทางให้พวกเธอเดินได้สะดวก เมื่อตกลงกันได้ มดแดงก็เริ่มปฏิบัติการทันที พวกมันตัวเล็กแต่แข็งแรง ช่วยกันดันลูกสนออกมาจากโพรงไม้ทีละนิด ทีละนิด จิ้งหรีดส่งเสียงร้องเพลงให้กำลังใจ สู้สู้นะมดแดง สู้สู้นะมดแดง พวกเธอทำได้ พวกเธอทำได้ หนอนน้อยก็ช่วยเขี่ยทาง กำจัดเศษใบไม้และกิ่งไม้เล็กๆ ที่กีดขวางทางเดินของมดแดง ในที่สุด ลูกสนก็ถูกดันออกมาจากโพรงไม้สำเร็จ กระรอกน้อยดีใจมาก รีบวิ่งเข้าไปกอดลูกสนของตัวเองไว้แน่น ขอบคุณมากนะปุยฝ้าย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลย ถ้าไม่ได้พวกเธอช่วย หนูคงไม่ได้ลูกสนคืนแน่ๆ กระรอกน้อยกล่าวขอบคุณด้วยความซาบซึ้ง ปุยฝ้ายยิ้ม ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ พวกเราเป็นเพื่อนกันนี่นา ใช่แล้ว ถ้าพวกเราสามัคคีกัน เราก็จะสามารถทำอะไรที่ยากๆให้สำเร็จได้ มดแดงกล่าว จากวันนั้นเป็นต้นมา สัตว์น้อยในป่าก็รักใคร่กลมเกลียวกันมากยิ่งขึ้น พวกเขารู้ว่าการสามัคคีกันจะทำให้พวกเขาสามารถเผชิญกับปัญหาต่างๆได้ และทำให้ป่าของพวกเขามีความสุขและสงบสุขตลอดไป